ลาบเมืองล้านนา 2566 ศุกร์ที่ 31 มีนา และเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
คุณฟ้ากัสซัน พรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูงสนามกอล์ฟขุนตาลแอนด์รีสอร์ท จัดโปรสุดปัง มาแล้วกับคูปอง Super Hot Deal สามารถซื้อเก็บไว้เล่นยาวๆ ได้เลยนะคะ สุดคุ้มสุดปังกับราคาดีแบบนี้ เปิดขายวันที่ 24 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2566 พร้อมแล้วโอนเลย สนามกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท สามารถสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ Super Hot Deal กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท ด้วยคูปองชุดราคาสุดพิเศษ จัดทำ 1 ชุด 5 ใบ รวมกรีนฟรี บวกแคดดี้และรถกอล์ฟ ราคาเพียง 4,500 บาทต่อชุด ราคาต่อใบ ใบละ 900 บาท เปิดขายตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2566 คูปองใช้ได้ถึง 31 ตุลาคม 2565 ทางสนามกอล์ฟในเครือกัสซัน ขอสงวนสิทธิ์การขายและใช้คูปองสำหรับคนไทย และผู้ซื้อจะต้องแสดงบัตรประชาชนทุกครั้งในเฟซบุ๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ ธมิสา รายงาน
สบายสบายสไตล์ฟ้ากัสซันนะคะ วันนี้ก็วันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 ตอนนี้ก็ 14.2 เอ้ย 16.20 น. แล้วค่ะ วันนี้คุณฟ้าแล้วก็น้องกัสซันแล้วก็ทีมบริหารกัสซันนะคะ ก็ได้มาประชุมตอนเช้ากับผู้หัวหน้าผู้จัดการนะคะ พร้อมกับได้มีการทำพิธีส่งมอบเงินจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟให้กับชมรมผู้สื่อข่าวอาวุโสเชียงใหม่ ในนามของประธานการจัดการแข่งขันกอล์ฟเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะคะ แล้วก็ได้ประกาศบนเวทีว่าค่าจัดกอล์ฟนี่หลังจากไม่หักค่าสนามแล้วนะคะก็จะเหลือประมาณ 43,000 แล้วก็ทางมูลนิธิฟ้ากษันจะสมทบให้อีก 57,000 รวมแล้วก็เป็น 100,000 นะคะ วันนี้คุณฟ้าก็ได้เชิญชมรมอาวุโสเชียงใหม่ ท่านนายกสุภาพ คุณสุภาย คุณอ้อ แล้วก็คุณมานพ หลายๆ คนนะคะ ก็มารับส่งมอบเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ จำนวน 100,000 บาทนะคะ ในนามมูลนิธิฟ้ากษันกับในนามประธานการแข่งขันกอล์ฟของชมรมอาวุโสเชียงใหม่ที่ห้องข้างล่างเมื่อกี้นี้นะคะ ได้รับไปครบถ้วน แล้วก็เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานด้วยค่ะ ต้องขอข่าวมอบเงินเสร็จ ก็ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้ว ฟ้าก็มาดูเดี๋ยวก็จะไปตรวจสนามนะคะ สภาพสนามกัสซันขุนตาลกอล์ฟรีสอร์ทตอนเนี้ยก็สมบูรณ์สวยสุดๆค่ะนะคะขณะตอนนี้4 โมงเย็นละ ที่พายุผ่านไปนะคะบอกควันได้ดีเลยนะคะ ที่กัสซันขุนตาลอากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะลมฉุยเลยค่ะนะคะลมเย็นเลยนะคะกว่าแดดก็ไม่ร้อนลมก็เย็นนะคะ สภาพสนามก็สมบูรณ์สุดๆค่ะหลังจากที่พายุมาแล้วก็ฝนตกใหญ่หลายวันนะคะ สนามเขียวขจีเลยค่ะอันนี้คือหลุม11นะคะ ก็สวยงามค่ะ ดอกไม้ก็สวยงามช่วงนี้นะคะ ป่าสักเขาขุนเขาสวยงามมากทะเลสาบปลาดึงดังดึงดังนะคะ ก็ทางกัสซันหลังจากทัวร์ออกเมื่อปลายกุมภาก็เรานะคะ น้องกัสซันก็มาช่วยเสริมเนื่องจากช่วงนี้ก็รอไปเรียนต่างประเทศนะคะ ก็เปลี่ยนหลุมกอล์ฟใหม่กรีนใหม่ทั้งหมด 5 หลุมค่ะ ถ้าเป็นขาประจำแฟนพันธุ์แท้กัสซันขุนตาลนะคะ เปลี่ยนที่หลุม 4A นะคะ หลุม 5A แล้วก็หลุม 7A ค่ะ แล้วก็หลุม 13 14 ที่ว่า slope ชันๆนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะสมบูรณ์แล้วก็เปิดบริการได้ครบทุกหลุมละภายในวันที่ 25 มีนา 2566 นี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ ทัวร์ออกละก็ลูกค้าก็น้อยแล้วค่ะนะคะ ฟ้าก็อยากจะให้นักกอล์ฟหรือแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ ได้มาชมบรรยากาศของกัสซันขุนตาลน่ะหลังพายุฝนไปหลังจากมีฝนต้นไม้เขียวชอุ่มกรีนกอล์ฟสวยงามที่เปลี่ยนใหม่นะคะ วันนี้ก็เลยประชุมฝ่ายการตลาดนะคะ ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษแคมเปญใหม่ แล้วก็แบบลดราคายิ่งใหญ่เลยค่ะนะคะเช้ากรีนฟรีรถกอล์ฟแคดดี้1,500นะคะ ช่วงบ่ายก็1,200พอเดือนเมษาก็โปรโมชั่นก็เช้า1,400บ่าย1,200ไม่ลดจากนี้แล้วค่ะนะคะ เราก็ จัดทำโปรโมชั่นพิเศษเพื่อมาชมสนามกอล์ฟที่เราเปลี่ยนกรีนใหม่นะคะ โดยจัดโปรโมชั่นขาย 10 วันค่ะ ขายคูปองล่วงหน้านะคะ 1 ชุด 5 ใบ ใบละ 9,000 นะคะไอ้ใบละ 900 ค่ะ ชุดละ 4,500 นะคะ เท่ากับว่ากินฟรีรถกอล์ฟแคดดี้900แต่ต้องซื้อครั้งละ 5 ใบก็คือ 4,500 จัดขาย 10 วันค่ะนะคะก็จาก 25 มีนาจนวันที่ 7 เมษายนเลิกหมดแล้วก็เลิกเลยนะคะคูปองอันนี้สามารถจะซื้อกี่ชุดก็ได้ แต่ใช้ได้จน 31 ตุลาคมนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าตอนที่ช่วงหัวค่ำมันก็ล้นนะคะมกราคมลูกค้าคนไทยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราก็หลังจากปรับปรุงสนาม เราก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้มาชมสนามอันสวยงามของเรานะคะ 900 บาทค่ะ กินฟรีรถกอล์ฟแคดดี้1ชุด 5 ใบนะคะ 4,500 จะซื้อกี่ชุดก็ได้นะคะ ขายแล้วก็ปิดการขายเลยนะคะ จะไม่มีราคานี้อีกแล้วนะคะ ถูกตั้ง 600 นะคะใช้ 30 ตุลานะคะ 2566 นะคะ ขอเชิญติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเรานะคะ 0819504871 นะคะ 0814883402 0869119393 ค่ะนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนและสนับสนุนแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกัสซันมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ